ตรงนี้ต้องย้อน ลงมาดู ปัญหาของประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากร มากมาย มากกว่าสิงคโปร์ มากกว่าญี่ปุ่น มากกว่าสวิตเซอร์แลนด์ เราควรจะสร้างประเทศที่อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่ว่าเราก็ติดอยู่ใน หลุมดำของสภาวะวิกฤต ไม่สามารถออกจากหลุมดำได้ หลุมดำสภาวะวิกฤตนี่ก็อย่างน้อย หกอย่างด้วยกัน คือหนึ่ง วิกฤตการเมือง สองวิกฤตเศรษฐกิจ สามวิกฤตสังคม สี่วิกฤตสิ่งแวดล้อม ห้าวิกฤตศีลธรรม ที่มีคอร์รัปชันมี ฉ้อฉลโกงอะไรทั่วไปหมด หก วิกฤตการพัฒนาคุณภาพคน ทำอย่างไรอย่างไรเราก็ทำไม่ขึ้น ทั้งนี้เพราะว่าสังคมเรา เป็นสังคมที่ไม่ใช่ สังคมอุดมปัญญา นะครับถ้ามันติดอยู่ในความมืดในความดำเนี่ย สิ่งที่จะมาแก้คือแสงสว่างทางปัญญา แต่เราไม่มีวัฒนธรรม ทางปัญญา เรามีวัฒนธรรมแบบ แตงโม พอมีคุณแตงโมคนหนึ่งฆ่าตัวตายสู้ทุกชนิดวิ่งไปทำข่าวหมดทั้งประเทศสนใจกันเรื่องแตงโมหมดแต่เรื่องการอ่านเนี่ยลองดูสิไม่มีคนสนใจหรอกนะอันนี้คือสังคมวัฒนธรรมแตงโม หรือวัฒนธรรมราคะจริต ลองไปดูสิฮะเรื่องสวยเรื่องงามสนใจมากศูนย์ความงามเต็มประเทศไปหมดเลยนะครับ อันนี้ไปไม่รอด แบบนี้เราไม่สามารถออกจาก สภาวะวิกฤตได้ ราคะจริต ออกจากวิกฤตไม่ได้ จำเป็นต้องเป็น สังคมที่มีแสงสว่างทางปัญญา เป็นสังคมอุดมปัญญา ทีนี้ตรงนี้ ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่า ต้องจับเรื่องที่ ทุกคนทำได้ ทุกจังหวัดทำได้ นะคะคือเรื่องการอ่าน การอ่านเนี่ยทำให้เราเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน และทุกวันนี้มีเรื่องซับซ้อนเต็มไปหมดเลยถ้าไม่อ่านนี่จะไม่เข้าใจเรื่องซับซ้อน ดูทีวีก็ไม่เข้าใจ นะคะ ฟังวิทยุก็ไม่เข้าใจ ต้องอ่านเพราะอ่านมัน ละเอียดมันคิดไปคิดมาอ่านละเอียดได้ เพราะฉะนั้นการอ่านจึงจำเป็น ถึงเราไม่มีวัฒนธรรมการอ่าน เราก็ต้องสร้างขึ้นให้ได้ อันนี้เป็นที่มาของโครงการส่งเสริมการอ่านหรือว่านครแห่งการอ่าน ที่จริงทุกจังหวัดต้องเป็นจังหวัดแห่งการอ่าน ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ถ้าคิดในแง่ยุทธศาสตร์ ก็ไม่ยากที่จะทำฟังดูเหมือนยาก แต่น่าจะไม่ยาก เพราะว่าการอ่านเนี่ย จะนำไปสู่ ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ แปด ขั้นตอนด้วยกัน ประการที่หนึ่ง การอ่านทำให้เกิดความสุข นะคะ ใครที่ชอบอ่านนี่จะรู้ อ่านทำให้เกิดความสุขนะฮะ และใครๆก็ต้องการความสุข แต่ว่าไปหาความสุขอย่างอื่นที่ราคาแพง เอ่อ เช่นไปเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นไปเรื่องต่างๆ แต่การอ่านเนี่ยเป็นความสุขราคาถูก เป็น happiness at low cost เมื่อ happiness at low cost เนี่ยก็แปลว่าเป็นไปได้สำหรับทุกคน ถ้าคนต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่น หาความสุข มันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคน แค่การอ่านเนี่ย ทำให้เกิดความสุขนะฮะ ถ้าใครได้ลิ้มรสได้ชิมรสตรงนี้ อยู่ที่ว่าต้องชิมรสให้ให้เจอความสุขตรงนี้ได้ แล้วก็จะติดใจตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้น ซึ่งมันถ้าทำตรงนี้มันได้กำไร คนอ่านแล้วมีความสุขและราคาไม่แพงนะคะ ความสุขตรงนี้ ทีนี้ประการที่สอง เวลาอ่านแล้วเนี่ย มันนำไปสู่การมีจินตนาการ การอ่านอ่านวรรณกรรม อ่านนิยาย การอ่านนิทาน อ่านอะไรนั้นทำให้เกิดจินตนาการ คนเราต้องมีจินตนาการ ถ้าไม่มีจินตนาการ มันก็แคบๆ ตื้นๆ อะไรไปอย่างนั้น สังคมต้องมีจินตนาการถึงจะมีพลังนะ เขาเรียก ไป พลังแห่งจินตนาการนะ ให้การอ่านนี้จะสร้างจินตนาการนะ ประการที่สามเนี่ย การอ่านก็แน่นอน ทำให้เกิดความรู้ และนอกจากนั้น ทำให้เกิดปัญญา นะครับ ปัญญานี่คือการเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน เรื่องที่มันเชื่อมโยงกัน ถ้าความรู้มันอาจจะรู้เป็นเรื่องๆ แต่ถ้าชอบการอ่านเนี่ย มันก็จะ เข้าไปสู่เรื่อง รู้เรื่องต่างๆนะฮะ แล้วถ้าเราอ่าน เรื่องสนุกๆ เรื่องดีๆเนี่ย ความรู้อะไรมันเข้าตัวไปในตัวมันไม่เหนื่อยอะไร ถ้าเราไปอ่านแบบอ่านตำราท่องตำรายากๆเนี่ย เราก็เหนื่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าเราอ่านนวนิยาย อ่านวรรณกรรมดีๆเนี่ย เราได้ความรู้ไปโดยไม่ยาก ประการที่สี่ นำไปสู่เรื่องความดี เพราะว่าในหนังสือเนี่ยหนังสือดีๆเนี่ย มันจะมีเรื่องความดี อยู่ในนั้นเสมอ นะฮะ ถ้าใครอ่านหนังสืออ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันจะไปสร้างโปรแกรมความดี ไว้ในตัวในสมองโดยไม่รู้ตัวนะฮะ ฉะนั้นใน ในหนังสือดีๆเนี่ยมันจะมีคติอยู่ในนั้นนะฮะแยกเรื่องความดีความชั่วเพราะมันสร้าง ความดีขึ้นได้ ประการที่ห้า มันสร้างมิตรภาพ หรือสร้างพลังทางสังคม เพราะคนอ่าน คนอ่านต่อคนอ่านด้วยกันเนี่ยมันอยากจะเจอกันอยากจะแชร์กันอยากจะเล่าเรื่องที่อ่านมากลายเป็นชมรมรักการอ่านนะครับเกิดขึ้นที่นู่นที่นี่ทั่วไปก็เกิดเป็นพลังทางสังคมที่ว่าคนมาคุยกันนะฮะ ประการที่หก มีแปดขั้นตอนกันนะถ้าเราไล่ไล่เรียงไปเป็นลำดับ ประการที่หกเนี่ยเมื่อคนได้อ่าน ได้จินตนาการได้คิด ได้มาคุยกัน มันหนีไม่พ้น ที่จะนำไปสู่ ที่ภาษาฝรั่งเขาเรียก Community of Practice คือเกิดเป็นชุมชน ปฏิบัติชวนกันทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางกลุ่มอาจจะทำเรื่องวัฒนธรรมบางกลุ่มทำเรื่องสิ่งแวดล้อมบางกลุ่มทำเรื่องนั้นเรื่องนี้มันถ้าการอ่านเป็นไปอย่างเต็มที่มันจะเกิดกลุ่มพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมเกิดที่เจ็ด โครงสร้างทางสังคมของเราเนี่ยเป็นโครงสร้างทางอำนาจนะ โครงสร้างทางอำนาจเนี่ยมันบีบคั้นแต่ว่าถ้ามันเกิดไอ้กลุ่ม กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยมันมีความเสมอภาค มันมีภราดรภาพมันมีความสามัคคีแล้วก็ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้กันเต็มสังคมไปหมดสังคมมันเปลี่ยนโครงสร้างนะ เป็นโครงสร้างแบบโครงสร้างสมอง โครงสร้างสมองเป็นโครงสร้างแบบเครือข่ายไม่ใช่โครงสร้างอำนาจนะโครงสร้างอำนาจในการเรียนรู้จะน้อยแล้วก็บีบคั้นเกิดพฤติกรรม เบี่ยงเบนต่างๆนานา เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าโครงสร้างสังคมเปลี่ยน พฤติกรรมคนเปลี่ยน ไอ้ความคิดจิตใจอะไรเปลี่ยนเพราะว่าตัวโครงสร้างนี้มันกำหนด ความคิดจิตสำนึกของผู้คน โครงสร้างอำนาจเนี่ยทำให้คนขี้โกงมากนะฮะคนมีความคิดเบี่ยงเบนแสวงหาอำนาจ ไม่ไว้ใจกัน นินทาว่าร้ายแทงข้างหลังเอาเปรียบกันแต่ถ้าโครงสร้างมันเปลี่ยนกลายเป็นโครงสร้างทางราบอย่างนี้เนี่ยพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีงามขึ้น เพราะฉะนั้นเริ่มจากการอ่านเนี่ยมันสามารถต่อไปเป็นอะไรอะไรต่างๆทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทำไม่ยากนะฮะ ก็มี มรรควิธี เรียกว่ามรรคหก <laughs> มรรคหก นะพูดเป็นข้อๆจะได้มันจำง่ายที่จริงก็มันมีข้ออื่นๆอีกก็ได้ คือข้อหนึ่งทุกจังหวัด เป็นจังหวัดแห่งการอ่าน เพราะในจังหวัดมันก็มีผู้คนต่างๆมีประชาคมมีอะไรทุกจังหวัดเป็นจังหวัดแห่งการอ่านนะ ข้อสอง มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน คนที่อ่านเนี่ยตัวเองมันมีความสุข มันก็อยากส่งเสริมให้คนอื่นอ่าน จะเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนเป็นใครก็ได้นะฮะที่อ่านแล้วมีความสุขเป็นอาสาสมัครเกิดขึ้นในทุกจังหวัด และจะเป็นกิจกรรมที่มีความสุขนะฮะได้คุยกับคนนั้นได้คุยกับคนนี้เกิดขึ้นเต็มหมดอาสา อันนี้เป็นประการที่สองนะฮะ อาสาสมัคร ส่งเสริมการอ่านทุกจังหวัด ทุกตำบล ไปเกิดขึ้น มันจะคึกคักสนุก สามเนี่ย ให้มีห้องสมุด ให้มากที่สุดนะฮะ ห้องสมุดชุมชนห้องสมุดตำบล ห้องสมุดในวัดห้องสมุดในโรงเรียนห้องสมุดในที่ทำงานในศูนย์การค้าใต้ต้นไม้ที่ไหนก็แล้วแต่ นะฮะ ห้องสมุด เป็นจุดแสงสว่างทางปัญญา ต้องมีจุดอย่างนี้ขึ้นให้เต็มประเทศไปหมดแล้วก็มีการจัดการว่าทำไมห้องสมุดจะมีหนังสือ ต่างๆประการที่สี่ รัฐต้องลงทุน ให้มีการเขียน และแปลหนังสือดีๆให้มาก นะฮะ เพราะว่าอาศัย ไอ้การค้าขายอย่างเดียวนี่ไม่พอเพราะแรง คนอ่านหนังสือดีๆน้อย น้อยมันก็ไม่มีแรงกระตุ้นกลับมาว่าคนจะเขียนหนังสือดีๆคนจะแปลหนังสือดีๆนะบางประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นนะ หนังสือมีเรื่องหนังสือดีๆในประเทศไหนเนี่ยเขาแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นหมด ให้คนญี่ปุ่นได้อ่านนะ ฉะนั้นเราเนี่ยรัฐต้องลงทุนตรงนี้ จะลงทุนสักหมื่นล้านหรือเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่มากไปทำอย่างอื่นตั้งเยอะแยะเห็นไหม <laughs> เครื่องไอ้โรงไฟฟ้าอันเดียวก็ตั้งหมื่นล้านละไอ้นี่จะขจัดเขม่า แห่งความมืดทางปัญญาสักหมื่นล้านเนี่ยมันไม่มากนะและต้องลงทุน มาตรงนี้เลยให้มีหนังสือดีๆไว้ก่อนอ่านไม่อ่านให้มีเยอะๆไว้ก่อนนะครับหนุนคนเขียนหนังสือดีๆหนุนคนแปลหนังสือดีๆให้ให้เรามีตรงนี้นะ ประการที่ห้าเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารทุกชนิดอย่างที่กำลังทำเนี่ยไปสื่อสาร ว่าเรื่องการอ่านมันสำคัญยังไง ต่างๆนานาสื่อสารทุกชนิดทั้งโซเชียลมีเดียทั้งวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์ประติมากรรมนะฮะ ที่เกาหลีเหนือผมเคยไปเปียงยางสองครั้ง ไปประชุมองค์การอนามัยโลกเนี่ย คิมอินซุงประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีเหนือเนี่ย เขาเป็นนักอ่าน เขามีประติมากรรมอยู่กลางกรุงเปียงยางเลยเป็นรูปคนหนุ่มสาวนะฮะถือหนังสือ ถือหนังสือนะ เขาบอกว่า คนหนุ่มสาว ต้องถือหนังสือตลอดเวลา และอ่านให้มากที่สุดที่จะมากได้อันนี้ตั้งอยู่กลางกรุงเปียงเราต้องทำประติมากรรมนะครับละคร หนังภาพยนตร์ต้องส่งเสริมการอ่านมันมีภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยหนังเรื่องเนี่ย มันมีว่าบ้านพระเอกไฟไหม้ พระเอกไฟไหม้ หนีไปแล้วเอา วิ่งกลับมานึกได้วิ่งกลับ ไปเอาอะไรอย่างในในบ้านโอ้หนังสือ หนังสืออย่างงี้คนดูก็ได้เขียวโอ้หนังสือนี่สำคัญเหลือเกินมันต้องสอดเข้าไปในละคร ในภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมการอ่านนะ ประการที่หกนี่ก็มีกลไก ว่ามีภาคีส่งเสริมการอ่าน ใครที่สนใจภาคธุรกิจเอกชนภาค ราชการภาค เอ็น จี โอ สสสแผนงานส่งเสริมการอ่านเนี่ย ประชุมกัน ถ้าเดือนละครั้งได้ยิ่งดีถ้าไม่ได้ก็สองสามเดือนครั้งหนึ่งภาคีส่งเสริมการอ่านมารีวิวกันใครทำอะไรไปถึงไหนแล้วจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมประชุมเป็นประจำประจำไอ้ส่งเสริมการอ่านมันก็กระจายกระจายไปเรื่อยนะ ทางสื่อมวลชนก็เข้ามาด้วยอะไรด้วยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะยากเกินไปนะคะแล้วทำตรงนี้ สังคมมันเปลี่ยน นะผู้คนมีความสุขขึ้นนะแทนที่จะเป็นแบบแตงโมกันไปหมดนะ